การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพโดยวิธีขี่จักรยาน การขี่จักรยานจัดเป็นกิจกรรมแอโรบิกอย่างหนึ่ง ปัจจุบันการขี่จักรยานมีหลากหลายประเภท และได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย จนเกิดเป็นชมรมต่างๆ การขี่จักรยานนอกจากเพื่อออกกำลังกายแล้ว ยังสามารถขี่จักรยานท่องเที่ยวไปตามสถานที่ต่างๆได้ ควรขี่อย่างน้อย สามสิบ นาทีทุกวัน จะมีผลดีในการพัฒนาสมรรถภาพร่างกาย ได้เช่นเดียวกับการวิ่งหรือเดิน การปั่นจักรยานเป็นการออกกำลังกายที่มีการกระแทกต่ำกว่าชนิดอื่นๆ จึงค่อนข้างเหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องข้อต่อ ข้อห้ามหรือไม่ควรออกกำลังกายในกรณีที่ หนึ่ง ผู้ที่เป็นโรคหัวใจวายเฉียบพลัน หัวใจเต้นผิดจังหวะ สอง ผู้ที่มีประวัติเป็นโรคลมชัก หรือเป็นลมหมดสติ สาม ผู้ที่เป็นโรคข้ออักเสบผิดรูป สภาพแวดล้อมในการออกกำลังกาย การออกกำลังกายด้วยการขี่จักรยานมีสองวิธี หนึ่ง การขี่จักรยานไปตามถนน การขี่จักรยานไปตามถนน ควรเลือกถนนหรือเส้นทางที่มีช่องทางเฉพาะสำหรับจักรยาน หลีกเลี่ยงการขี่จักรยานในบริเวณที่มีการจราจรพลุกพล่าน หรือแหล่งชุมชนที่มีการสะสมมลพิษเกินมาตรฐาน เลือกขี่จักรยานในสวนสาธารณะที่มีช่องทางไว้สำหรับการขี่จักรยาน หรือสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ สอง การขี่จักรยานชนิดตั้งอยู่กับที่ การขี่จักรยานแบบอยู่กับที่ เลือกสถานที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก พื้นสำหรับวางจักรยานควรเป็นพื้นราบ และไม่กีดขวางทางเดิน ควรมีพื้นที่รอบๆจักรยานอย่างน้อย หกสิบ เซนติเมตร อุปกรณ์และการแต่งกาย เลือกจักรยานที่มีขนาดเหมาะสมกับร่างกายคือ เวลายืนคร่อมจักรยานควรมีระยะจากตัวถังถึงหว่างขาประมาณ สาม นิ้ว เวลานั่งตัวตรงจะทำมุมประมาณ สี่สิบห้า องศา และมือทั้งสองข้างจับแฮนด์ ศอกจะงอเล็กน้อย สอง ระบบหยุดหรือเบรกควรเป็นระบบที่มีความแข็งแรงพร้อมที่จะใช้งาน เบาะจักรยานควรมีขนาดที่พอดีกับก้น นั่งสบาย ควรมีอุปกรณ์วัดอัตราการเต้นของหัวใจแบบไร้สาย หลังจากอบอุ่นร่างกายประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วจึงเริ่มออกกำลังกาย
ก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายด้วยวิธีการขี่จักรยานนะครับเราควรจะมีการปรับจักรยานให้เหมาะสมกับรูปร่างก่อนโดยที่บันไดข้างที่ต่ำที่สุดนะครับหัวเข่าควรจะทำมุมงอเล็กน้อยประมาณห้าองศานะครับหลังจากนั้นเราคล่อมบนจักรยานมือวางที่แฮนด์นะครับและนั่งบนอานมุมที่ลำตัวควรจะอยู่ประมาณสี่สิบห้าองศา และก่อนที่เราจะไปเริ่มออกกำลังกายวิธีการปั่นจักรยานกันนะครับเราควรตรวจสอบสภาพจักรยานว่าอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานหรือไม่นะครับอย่างเช่นเบรกเป็นส่วนที่สำคัญอย่างมากและก็ที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือกฎจราจรเราต้องเรียนรู้กฎจราจรเบื้องต้นก่อนนะครับหลังจากนั้นค่อยๆเริ่มปั่นจักรยานที่ความเร็วช้าๆจนไปถึงความเร็วที่ต้องการครับ
คำเตือน ข้อควรระวังขณะออกกำลังกาย หนึ่ง ควรมีผ้าเช็ดเหงื่อสำหรับเช็ด โดยเฉพาะมือจับ เพราะอาจจะทำให้ลื่น สอง ควรหยุดขี่จักรยาน เมื่อมีอาการใจสั่น รู้สึกวิงเวียนศีรษะ หน้ามืด หน้าซีด แน่นหน้าอก หายใจไม่สะดวก สาม ดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อนการออกกำลังกาย และดื่มน้ำอีกหนึ่งแก้วหลังจากออกกำลังกาย สี่ ดื่มน้ำประมาณครึ่งลิตร ระหว่างการออกกำลังกายที่นานกว่า สี่สิบ นาที สำหรับเวลาที่เหมาะสมในการออกกำลังกายประเภทนี้ ควรเริ่มต้นที่อย่างน้อย สิบ นาที สะสมให้ได้อย่างน้อย สามสิบ นาทีต่อวัน ถ้าขี่จักรยานที่ความหนักระดับปานกลาง สามารถทำได้ทุกวัน แต่ถ้าขี่จักรยานที่ความหนักระดับหนักถึงหนักมาก ควรฝึก สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์ ร่างกายจะพัฒนาดีขึ้น หากต้องการพัฒนาสมรรถภาพของหัวใจและระบบไหลเวียน ป้องกันโรคต่างๆ รวมถึงการควบคุมน้ำหนัก ควรปฏิบัติอย่างน้อย สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาทีต่อวัน หากต้องการลดน้ำหนัก ควรปฏิบัติให้ได้อย่างน้อย หกสิบถึงเก้าสิบ นาทีต่อวัน กองออกกำลังกายเพื่อสุขภาพกรมอนามัย